สวัสดีครับ ผมนายจรัญสมคิด เป็นประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนต้นแบบบ้านหนองน้ำขุ่น ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ สำหรับภายในศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงก็จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ หลายฐานนะครับ ฐานที่เป็นที่ทำเป็นหลักก็คือฐานน้ำส้มควันไม้ โดยทำเตาอิวเตะก็มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มีทำเชื้อไตรโคเดอร์มา เพื่อ ป้องกันเชื้อรา และก็ลดต้นทุน ในการผลิตผลไม้ ตามแนวทางของ เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป้าหมายของแปลงใหญ่ นะครับ
วันนี้อาจารย์จะไปสาธิตการทำอะไรครับ
วันนี้ก็เราจะสาธิตการทำเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อไปใช้ในสวนผลไม้ครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณครับ
แต่ว่าแช่ทิ้งไว้คืนหนึ่งครับ
หนึ่งคืนเนาะ
แช่หนึ่งคืนครับ
แล้วก็ ต้มด้วยหม้อ นานเท่าไหร่นะ
เอ่อประมาณ
พอแตก
มันจริงๆมันแล้วแต่ข้าวเลยครับ
นะ
บางทีประมาณครึ่งชั่วโมงครับแต่ไม่ถึงดีนะครับ
อืม
ถ้าข้าวเรามันมันมันไอ้นี่เร็วเราก็จะรู้ที่ข้าวเนี่ย
อ๋อต้องเปิดดูเรื่อยใช่ไหม
ใช่เปิดดูเรื่อยให้ข้าวมันแตกหน่อยๆครับเพราะถ้าเกิดมันไอ้นี่เยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันไอ้นี่เยอะมันจะไม่เดินครับแต่ข้าวมันสุกเยอะ
ครับ
ถ้าปกติเขาก็จะใส่ทั้งหม้อเลย
ใส่ทั้งหม้อเลย
อืม
อืม
แต่ที่ใส่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดทั้งหม้อการเราตักไอ้ข้างล่าง
ตักลำบาก
ข้างล่างสุดอะมันจะแฉะ
ครับอืม
นะครับ
ข้างล่างแฉะ
ข้างล่างมันจะแฉะแล้วมันจะทำให้เชื้อไม่เดินเลย
ครับ อืม
มันจะนิ่มเลยครับ
นิ่มไม่ได้นะต้องแห้งๆเนาะ สี่ขีด โอเค
มารินสมคิดค่ะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดระยองค่ะ
ครับเป็นภาคีเครือข่ายให้ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองน้ำขุ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ ก็คือ
ครับ
เอ่อเราจะต้มข้าวเปลือกเนี่ยนะคะ พอพอเปลือกแตกนะคะพอเปลือกแตกนะคะแล้วก็
แต่เห็นเม็ดขาวเลย
เอ่อขั้นตอนนี้ก็คือเราจะวางให้มันสะเด็ดน้ำนะคะไม่
ครับ ครับ
ไม่ไม่แฉะนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราเขี่ยเชื้อเนี่ยมันจะได้ไม่เน่านะคะเชื้อมันจะได้ไม่เสียนะคะ
ครับ ครับ อืม
นี่ไงตัวเนี้ย
อันนี้พักไว้กี่นาทีถึงใส่เชื้อ
แล้วแต่เย็นครับ
เย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออุณหภูมิ
อ่าประมาณนั้น
ปริมาณที่ใส่ลงไปอ่ะ
ประมาณสองที่ครับสองหยอดนะครับมันจะเป็นรูเนี่ยครับ
อ๋อ ครับอ๋อมีรูนะสี่รู สองขยะ
ก็จะให้มันไปครับ
พอเริ่มเย็นแล้วก็ ใส่ได้เลยห้ามเปิดพัดลมนะ
ครับผม
เพราะ
เพราะเชื้อข้างนอกมันจะเข้า
อ๋อเชื้อราเชื้อราจะเข้าไปในปากถุงเนาะ เชื้อตัวอื่นอะ เจาะตรงไหนเอ่ย
เจาะที่ขั้ว
อืม กี่ประมาณกี่รู
เอ่อ เจาะประมาณ
สักสิบ
สิบครั้งสิบครั้งก็จะได้ยี่สิบรู
สิบครั้งนะ สิบครั้งได้ยี่สิบรูอ๋อเจาะทะลุ
อ่าสิบครั้งเจาะทะลุค่ะ
อ๋อครับ
อ่า
เจาะทะลุ
ค่ะ
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
สี่ขีดครับ
อาทิตย์กว่าเนาะ โอ้เขียวสวยใช่ อันนี้นึ่งไปเท่าไหร่นะถึงต้องมากวน
ประมาณสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีนะเป็นข้าวสาร
สิบห้านาที
หมาดๆเนาะ
ใช่ครับ
อืม ข้างล่างขึ้นบนเนาะกวน
ข้างล่างข้างบนครับ
โอเค
เพราะว่าถ้าเราอย่างนี้เลยข้างบนมันจะไม่สุกข้างล่างจะสุกเลย
อืม ครับ
ไฟเดี๋ยวก็ก็
สี่ขีดเนาะ
เออ มิเตอร์อยู่
นี่คือเชื้อแบบน้ำเนาะ ไตรโคเดอร์มาอย่างน้ำ อันนี้เป็นข้าว ข้าวสารที่หุง ไม่สุกนะครับเกือบสุก บรรจุถุงถุงละสี่ขีด ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาอีกทีนึง ก็อันนี้เป็นข้าวสารหุงสุกเนาะเกือบสุก
ครับผม
ไม่ไม่สุกนะห้ามสุก
ข้าวสามน้ำสอง
ครับข้าวสามน้ำสอง ข้าวสามส่วนน้ำสองส่วนเนาะ
ใช่ใช่
หุงเกือบไม่ให้สุกนะ
ทำไมหุงจนมันดีดของมันนั่นแหละมันก็จะสุกประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ มันก็จะกรุบกรอบ
อืม
ก็ใส่ไปตรงๆนะ ใส่กี่หยดครับ
ประมาณครึ่งสลิงครับ
ไม่ถึงครึ่ง
ครึ่งนะฮะ
ไม่ถึงครึ่งเดียว
ดีอะประมาณนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ่าย แค่นี้เนาะ
ครับผม
หยอดทั่วๆหรือว่าทีเดียว
บีบบีบไปทีเดียวครับ
บีบไปทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันกระจายตัวเอง
แล้วพอเดี๋ยวพอเรานี่เราเขย่าครับ
อืม ค่อยเขย่าตอนสุดท้ายนะแล้วก็ไปเจาะรูที่หัวอีก เอาเข็มเจาะถุง ข้าวเปลือกต่างกับข้าวสารงี้ไงอ่ะ
ใช้ง่ายกว่ากัน
ใช้ง่ายกว่านะ
อ่านี้
อันนี้ใช้ง่าย แล้วเดี๋ยวค่อยไปเขย่ามัดถุงแล้วปิด
ค่ะ
เจาะรูเนาะ ก็ข้าวเปลือกจะช้านิดนึง นี่คือทั้งหมดที่ทำ ของศูนย์เรียนรู้บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับ บ้างอ่ะ
ค่ะ ลักษณะของเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ดีนะคะ มันจะต้องเขียวอย่างนี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเชื้อเสีย
อันนี้เสียใช่ไหม พี่น้อยดูไงอ่ะ
มันมีเชื้ออะ มันมีสีใช่ใช่สีมันจะมีสีอื่น
สีมันเฉะเฉะ อ๋อ อันนี้คือคืออันนี้ดี
อันนี้คือเชื้อดีค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้คือเชื้อเสียมันแสดงถึงการปนเปื้อนของเชื้อตัวอื่นที่มันลงมา
ครับ อ๋อ
อันนี้เราจะไม่ใช้นะคะ
ไม่ใช้ทิ้ง
ไม่ใช้ทิ้งค่ะ
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยจะต้องสะอาด
อืม ครับ
นะคะต้องสะอาด ต้องรักษาความสะอาดให้ดี
ครับ
เราถึงจะได้เชื้อที่ไม่เสีย
ครับ
ปกติแล้วเชื้อเราจะไม่เคยเสียนะทำไมรอบนี้มีเชื้อเสียเนี่ย
ครับ
มันจะเก็บไว้ใช้ได้ได้เป็นเวลานาน
อืม ครับ ยิ่งโรยหน้าฝนยิ่งยิ่ง
อืม อืม
ชื้น
เนี่ยได้เลย
ครับ
ใช่ได้ เราเราใช้วัสดุต่างกันเนี่ย ถ้าเป็นข้าวสาร ถ้าเป็นข้าวสารหุงเป็นข้าวสุกเนี่ย อ่า มันจะสะดวก สะดวกในการหุงแล้วก็ในการที่จะ เขี่ย แต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกเนี่ย มันก็จะยุ่งยากนิดนึงก็คือต้องแช่ข้าวเปลือกแล้วก็ต้องต้ม ต้มข้าวเปลือกให้แตก
อืม
นะคะ แล้วเราก็พอรอให้อุ่นกับเย็นเนี่ยเราถึงจะเขี่ยเชื้อได้ ลักษณะของของการเขี่ยเชื้อก็คือต้องรอให้เกือบเกือบเย็น
ครับ
นะคะอุ่นเกือบเย็นถึงจะเขี่ยเชื้อได้
อืม
แต่ว่า ถ้าข้าวสาร ถ้าทำจากข้าวข้าวสารเป็นข้าวสุกเนี่ย เอ่อมันจะเหมาะสำหรับเวลาที่เราจะเอาไปใช้ในสวนน่ะ ก็คือผสมปุ๋ยหมักแล้วก็หว่าน อันนั้นสะดวก
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้สำหรับฉีด จะแนะนำให้ใช้ข้าวเปลือกที่ทำจากข้าวเปลือก เพราะว่าอันนี้มันจะล้างง่าย
อืม
แต่ถ้าเป็นข้าวสารน่ะมันจะล้างยาก มันจะเหนียว อันนี้จะล้างง่าย แล้วก็เชื้อราเนี่ยมันจะหลุดออกไปอยู่ในน้ำได้ง่าย มันจะสะดวกใช้ต่างกัน นะในเรื่องของการใช้นะคะแต่ว่าต้นทุน ต้นทุนของของ หัวเชื้อเชื้อที่เราเคี่ยวเนี่ย ถ้าทำจากข้าวสารจะแพงกว่า จากข้าวเปลือก ต้นทุนข้าวเปลือกจะถูกกว่า แต่ขั้นตอนในการทำจะยากกว่าข้าวสารนิดนึงอันนั้นคือใส่หม้อหุงได้เลยแต่เนี้ยต้องต้ม ต้มให้ข้าวข้าวแตก เอาเดี๋ยวคนก็
นี่คือผสมลำนะเริ่มที่สิบกิโล
ใช่
มีจอบป่ะ
มันนี่ไง
คือจะไปใช้ในสวนน่ะคือผสม กับลำโอเค
อ่ะ
มันจะว่ากะ
อืม นี่แหละ
อืม
นี่แหละ
เออ
นี่คือปุ๋ยหมัก
หรือ
ถึงหมัก
คราวนี้แหละ
หมักผสมไตโค
อืม
ครับ แล้วก็พร้อมใช้เลยนะพี่ผสมเสร็จ
ใช่ผสมเสร็จก็เอาไปหว่านได้เลย
ก็หว่านในทรงพุ่ม
หวานได้เลย
ใช่หว่านได้เลย
ครับโคนต้นทุเรียนได้เลย
อืม ไตรโคเดอร์มาอ่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะเป็นเชื้อราปฏิปักษ์กับเชื้อราไฟทอปธอร่า
ในปุ๋ยเนี่ย ครับ ครับ ครับ
นะคะก็ มันจะไปสร้างเส้นใย กินเชื้อไฟทอปธอร่าไฟทอปธอร่าที่เป็นสาเหตุของโรคโคนเน่ารากเน่า
ครับอืม ครับของทุเรียนเนาะ
นะคะอันเนี้ยอ่า
ครับ
นี่ก็คือ เกษตรกรเขาจะ ใช้กันในสวนเนี่ยเป็นเป็นประจำอยู่แล้วในสวนทุเรียน
ครับ ครับอืม
นะคะ ก็ของศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยก็จะสอน ในเรื่องของการผลิต
ครับ
ผลิตขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาน่ะเราใช้กันมาหลายปีแล้ว
ครับ
นะคะตอนนี้ก็ลดต้นทุนลดการใช้สารเคมีกำจัดเชื้อรา
อืม ครับ
โรยแล้วต้องรดน้ำไหมพี่น้อย
โรยทั่วได้หมดทั่วนะโคนทรงพุ่มเนาะ
เออจริงๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันเป็นวันรดน้ำ
อันนี้โคนซุ่มทุเรียนเนาะ
เอาอ่าไม่ต้องเอาออกมาไกลมากเดียวเออโรยเข้าไปข้างในได้
ครับ อ่า
พริกโคนได้
โรยเข้าไปข้างในที่โคนได้
ฮะ อืมยิ่งชิดโคนยิ่งเหมือนเกาะคุ้มกันนะ
อืม ใช่
อืม
โคน
โอเค แล้วทีนี้หลังจากกวนแล้วก็มาใส่ตรงนี้
อืม
โคนต้น ได้หมด
วางที่โคนได้เลยเอียว
ครับ ยิ่งหน้านี้ด้วยฝนลงฝนตก
แสดงว่าต้นหนึ่งประมาณห้าโล
ห้าโลคุณป้อมประมาณห้าโล
โอ้ห้าโล ครับ